โค้ชสตอรี่อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลประจำสัปดาห์อยู่ผมบอลเศรษฐวัฒน์จาก channel ลิเวอร์พูลเจเป็นครับข่าวดีสำหรับแฟนลิเวอร์พูลครับสื่อโคลัมเบียเผยคนร้ายเตรียมปล่อยตัวพ่อดิอาซปิเป้เซียร่านักข่าวโคลัมเบียออกมาเปิดเผยครับว่ารัฐบาลโคลัมเบียยืนยันกลุ่มที่ลักพาตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซไปทีมชาติโคลัมเบียของลิเวอร์พูลคือกลุ่มกำลัง อี แอล เอ็น หรือกลุ่มกำลังแบ่งแยกดินแดนในขณะที่วิกกี้ดาบิยานักข่าวของโคลัมเบียอีกคนครับก็เปิดเผยเหมือนกันครับว่ากลุ่ม อี แอล เอ็น นั้นไม่ทราบเหมือนกันว่าคนของพวกเขานั้นไปลักพาตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซซึ่งการกระทำดังกล่าวไม่ได้เกิดจากความรู้เห็นของผู้นำระดับสูงของกลุ่มแต่เกิดจากการกระทำของคนในกลุ่มเองซึ่งทั้งนี้เหล่าผู้นำไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับการกระทำดังกล่าวครับและตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการเจรจาเพื่อปล่อยตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซนอกจากนั้นครับสื่ออย่าง อี แอล Tempo ก็ยังยืนยันครับว่ากลุ่ม อี แอล เอ็น กำลังจะปล่อยตัวพ่อของหลุยส์ดิอาซเร็วๆนี้เลยครับนี่ถือเป็นข่าวดีมากๆครับของปีกทีมชาติโคลัมเบียแห่งสโมสรลิเวอร์พูลตอนนี้หลุยส์ดิอาซเองครับยังคงอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลและได้รับอนุญาตจากสโมสรลิเวอร์พูลครับว่าเขาไม่ต้องลงช่วยทีมก่อนในตอนนี้จนกว่าจะสะสางเรื่องราวของคุณพ่อเสร็จมาที่ข่าวต่อไปครับย้ายมาฝากฝั่งแมนยูไนเต็ดกันบ้างทุกคนสกอตแม็กทอมมิเนกระโดดปกป้องเอริกเทนฮากสกอตแม็กทอมมิเนมิดฟิลด์ของแมนยูไนเต็ดขอร้องแฟนบอลครับอย่าสนใจข่าวลือรอยร้าวในห้องแต่งตัวของผีแดงพร้อมยืนยันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าเอริกเทนฮากเจ้านายของพวกเขานั้นสามารถพลิกสถานการณ์ของทีมตอนนี้ได้ความพ่ายแพ้คาบ้านด้วยสกอร์ สามศูนย์ สอง นัดติดเนี่ยส่งผลให้นักเตะหลายคนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอริกเทนฮากครับโดยเฉพาะวิธีการจัดการกับกรณีของจาดอนซานโชและแฮร์รี่แม็กไกวร์นี่คือตามข่าวลือที่รายงานกันนะครับคืออย่างไรก็ตามครับเดอะเทเลกราฟระบุว่ายังมีแข้งที่จงรักภักดีในตัวเทนฮากอยู่หนึ่งในนั้นคือสกอตแม็กโทมิเน่ครับผมรู้ว่าแฟนบอลไม่ต้องการได้ยินเรื่องนี้พวกเขาต้องการเห็นพวกเราเล่นกันอย่างมีความสุขเล่นกันอย่างมีรอยยิ้มและเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้ซึ่งตอนนี้เรายังทำแบบนั้นไม่ได้ผมต้องขอโทษพวกเขาด้วยแต่ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผู้จัดการทีมของเราสามารถพาพวกเรากลับมาได้อีกครั้งทุกคนรู้ดีว่าเราไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดแต่ตอนนี้เราต้องสามัคคีกันสามัคคีกันเข้าไว้แฟนบอลคิดว่านั่นคือปฏิกิริยาที่ซ้ำซากของนักเตะแต่มันคือเรื่องจริงและนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดคือความสามัคคีเราต้องรักษาความแน่นแฟ้นในห้องแต่งตัวต้องมีสมาธิเข้าไว้เราไม่สามารถมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งเร้าภายนอกเราต้องปิดกั้นทุกอย่างออกให้หมดและมีสมาธิอยู่กับทีมเราต้องลืมผู้คนที่ไม่แคร์เกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดเขียนอะไรโง่ๆลงในเว็บไซต์ของพวกเขาเราต้องลืมพวกเขาทิ้งไปให้หมดเพราะสิ่งสำคัญของพวกเราคือความสามัคคีเราต้องร่วมกันสู้นั่นคือสกอตแม็กทอมิเน่ครับมาที่ประเด็นสุดท้ายครับทุกคนถึงแม้ว่าสกอตแม็กทอมิเน่จะมั่นใจในตัวเจ้านายของเขาอย่างเอริกเทนฮากก็ตามครับแต่ล่าสุดเพชรนีพาวเวอร์บอลรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษยกให้เอริกเทนฮากนายใหญ่ของแมนยูไนเต็ดนี่แหละครับเป็นเต็งสองของผู้จัดการทีมคนต่อไปที่จะโดนปลดครับปีศาจแดงออกสตาร์ทอย่างย่ำแย่ครับในฤดูกาลนี้ล่าสุดเพิ่งตกรอบคาราบาวครับด้วยการโดนนิวคาสเซิลบุกมาถล่มถึงบ้านครับ สามศูนย์ ถือเป็นสถิติที่แย่ที่สุดครับสถิติการออกสตาร์ทที่แย่ที่สุดในรอบหก หกสิบเอ็ด ปีของสโมสรโอ้โหตอนนี้ความกดดันถาโถมเข้าสู่เอริกเทนฮากครับแม้บอร์ดบริหารจะยังหนุนหลังไม่เปลี่ยนแปลงแต่ล่าสุดเพชรดีพาวเวอร์ดันเอริกเทนฮากขึ้นเป็นเต็งสองเลยครับเต็งสองของผู้จัดการทีมในพรีเมียร์ลีกที่จะโดนปลดจากตำแหน่งด้วยอัตราต่อรองแทงหนึ่งจ่ายสองไม่รวมทุนส่วนเต็งหนึ่งคือพอลเฮกกิ้งทอมสันของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแทงสี่จ่ายหกไม่รวมทุนขณะที่ในอันดับรองๆลงมาอย่างแอนโทนีอีราโอล่าผู้จัดการทีมบอร์นมัธคือแทงสองจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบห้าไม่รวมทุนแวงซองกอมปานีนายใหญ่ของเบอร์ลี่ก็คือแทงเก้าจ่ายหนึ่งไม่รวมทุนและเมาริซิโอโปเชตติโนของเชลซีแทงหนึ่งจ่ายสิบหกไม่รวมทุนครับและนี่คือโค้ชสตอรี่ทุกวันพุธและศุกร์มาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจกับผมบอลเศรษฐวัฒน์กันครับ